การให้บริการ Resource Delivery สำหรับเจ้าหน้าที่ โดยทำงานผ่านแอปพลิเคชัน WALAIAutoLib Staff เจ้าหน้าที่สามารถดาวน์โหลดและติดตั้งแอปพลิเคชันได้ทั้ง iOS และ Android พิมพ์คำว่า WalaiAutoLib Staff จากนั้นดาวน์โหลดและติดตั้ง เมื่อติดตั้งเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกไอคอน จากนั้นเลือก Library ระบุ Username Password โดย Username Password ที่ระบุจะต้องเป็น Username สำหรับเจ้าหน้าที่เท่านั้น จากนั้นคลิก Login ระบบจะแสดงหน้าแรก ซึ่งจะประกอบด้วย 2 ส่วนการทำงาน ก็คือ ส่วนของ Grab Delivery และ Point Delivery ในส่วนของ Grab Delivery นั้นเป็นเมนูสำหรับเจ้าหน้าที่จัดส่งทรัพยากร ใช้บันทึกรับทรัพยากรจากห้องสมุด และนำไปส่งให้ผู้ใช้ตามสถานที่และรอบการจัดส่งแบบ Delivery on Time ที่อิงมาจาก Policy ซึ่ง Grab Delivery ณ ที่นี้หมายถึงเจ้าหน้าที่ของห้องสมุด หรือพนักงานจัดส่งทั่วไปที่ห้องสมุดมอบหมายงานให้ และส่วนของ Point Delivery นั้นเป็นเมนูใช้สำหรับเจ้าหน้าที่ประจำจุดบริการ บันทึกรับทรัพยากรจากห้องสมุด และเมื่อผู้ใช้มารับทรัพยากรที่จุดบริการ เจ้าหน้าที่สามารถให้ผู้ใช้บันทึกรับทรัพยากรผ่านเมนูนี้ได้เลยค่ะ วิธีการทำงานในส่วนของ Grab Delivery หลังจากที่บรรณารักษ์ห้องสมุดดำเนินการจัดเตรียมตัวเล่มเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะให้ Grab มารับทรัพยากรไปส่งให้ผู้ใช้ตามรอบเวลา ในส่วนของ Grab สามารถดำเนินการรับทรัพยากรได้โดยคลิกเลือกเมนู Grab Delivery จากนั้นคลิก Receive Order เพื่อดำเนินการสแกน QR Code รับตัวออเดอร์ของทรัพยากร ระบบจะแสดงข้อมูลภายใต้ Request Order ซึ่งจะประกอบด้วยสถานที่จัดส่งก็คือ Cafe Engineer วันและรอบเวลาการจัดส่ง จำนวนตัวเล่มที่อยู่ภายใต้ออเดอร์นี้ ถ้าหากตรวจสอบและพบว่าจำนวนตัวเล่มถูกต้อง ชื่อเรื่องถูกต้อง ให้คลิกเลือก และคลิก Confirm Receipt เพื่อรับทรัพยากร หรือจะคลิก Scan and Check เพื่อสแกนตัว Barcode หรือ QR Code ของตัวเล่ม และมาคลิก Confirm Receipt ได้เช่นกัน เมื่อ Grab Delivery รับทรัพยากรจากห้องสมุดเรียบร้อยแล้ว ก็จะดำเนินการจัดส่งทรัพยากรตามสถานที่และรอบเวลาการจัดส่ง จะเห็นได้ว่าในส่วนของ Cafe Engineer รอบ 10 โมงจะมี 2 ออเดอร์ เมื่อคลิกเข้ามาตรวจสอบจะพบจำนวนข้อมูลออเดอร์ของผู้ใช้ เมื่อผู้ใช้คนแรกมารับทรัพยากร ให้คลิกที่ข้อมูลของผู้ใช้ และตรวจสอบตัวเล่มครบถ้วนหรือไม่ หากข้อมูลตัวเล่มครบถ้วน เจ้าหน้าที่สามารถคลิก Signature เพื่อให้ผู้ใช้เซ็นรับทรัพยากรได้ จากนั้นคลิก Confirm Receipt กรณีเป็นเจ้าหน้าที่ประจำจุดให้บริการหรือ Point Delivery สามารถดำเนินการรับทรัพยากรจากเจ้าหน้าที่ห้องสมุดได้ โดยการคลิกที่ Point Delivery จากนั้นกำหนดจุดให้บริการ โดยการคลิกที่รูปหมุดบริเวณมุมขวา เลือก Select Point หากต้องการดำเนินการรับทรัพยากร ให้คลิกที่ Receive Order เพื่อสแกน QR Code รับออเดอร์ทรัพยากร เมื่อสแกนเสร็จเรียบร้อยแล้ว ระบบจะแสดงข้อมูลของตัวเล่มที่อยู่ภายใต้ออเดอร์นี้ หากตรวจสอบและพบว่าจำนวนตัวเล่มและชื่อเรื่องถูกต้อง ให้คลิกเลือกตัวเล่มทรัพยากร และคลิก Confirm Receipt หรือจะคลิก Scan and Check เพื่อสแกนตัว QR Code ของทรัพยากร หากต้องการรับออเดอร์ถัดไปให้คลิก Receive Order เช่นเดิม สแกนตัว QR Code ของออเดอร์ คลิกรับทรัพยากร Confirm Receipt กรณีที่ผู้ใช้มารับทรัพยากรณจุดบริการ เจ้าหน้าที่ประจำจุดให้บริการสามารถคลิกเลือกรายการของผู้ใช้ หากตรวจสอบแล้วว่าจำนวนตัวเล่มถูกต้องตามความต้องการของผู้ใช้ เจ้าหน้าที่สามารถคลิกที่ Signature เพื่อให้ผู้ใช้เซ็นรับทรัพยากร จากนั้นคลิก Confirm Receipt